ไม่ได้ดิฝั่งนี้มันดีอ่ะเขายืนฝั่งนี้ก่อนอ่ะ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเธอยังเธอยังไม่ยอมเลย
อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะไม่เกี่ยงไม่เกี่ยง
เธอจะมาบอกว่าเธอ
มันอยู่ที่ฝีมือเว้ยอยู่ที่ดวงชะตา
เห็นไหมเขาบอกแล้วมันเป็นที่ฝั่งเธอดูดิ ดูของเขาดิ
<laughs>
เจอแน่
เรายังรักกันอยู่ใช่ไหม
เธอบอกว่าไม่มีคำว่าแฟนในสนามรบ
<laughs> ได้จัดให้
ไม่ต้องมาพูด
ไม่มีคอแฟนในสนามรบ งั้นข้าจะยิงเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ อืม มันกี่มันมันกี่ลูกวะ
เขาก็ลืมดู
นั่นน่ะโอ้โห ล็อกเลยอะ โอ้เกิน ยังมีไหมคำว่ารักให้กันอะ โอเค
ไม่มีคำว่าแฟนในสนามรบ
<laughs> ได้ เราอยู่คนละฝั่งแล้วสินะ
เราอยู่คนละฝั่งกันมานานแล้ว
โอ้ยพูดงี้หมายความว่าไง ฮะ พูดงี้หมายความว่าไง
อันไงเราก็อยู่คนละฝั่งกันไง นี่ไง เขาพูดผิดตรงไหน
จัดให้
ยังไงก็เป็นลูกสนอยู่แล้ว อ้าว
ว่า
ไม่ไงก็เคลียร์ออกไงเพราะมันก็ว่างหมดแล้วอะ
โอ้โหของเหมือนกันเป๊ะ
นี่แหละมันเริ่มสนุกก็เกมที่สองนี่แหละ
มามา
โหโห โห
ให้เสือจับปืนน่ะ
มาเหอะมาเหอะ
เสือผาด้วย อันเนี้ยของจริง
อืม
ปุ้ง นี่ไงอุ้ยอุ้ย ตายแล้วกู
อุ้ย ถือว่าดีนะเนี่ยไม่เสียของเลย
แฟน
ไม่เสียของเลยนะเนี่ย
โอ้โห ดูทำ โอ้ โคตรโกงอ่ะฝั่งนู้นมันโกงอ่ะ
ไหนบอกว่าอยู่ที่ฝีมือไง หืม ไหนพูดว่าอยู่ที่ฝีมือไง
ก็นี่ไง เอาไปดิ
มันเหลืออยู่แล้วอ่ะก็เธอเอาลูกออกหมดแล้วอ่ะ
<laughs> โอ้
ขนาดเธอได้เริ่มยิงก่อนนะเนี่ย
เกมยังไม่จบเกมยังไม่จบ
ได้ได้ ของมันเริ่มเกลือแล้วของมันเริ่มเกลือแล้ว
<laughs> มาฮะมา
<laughs> โอ้โห
สองสอง
สองสอง
กินแอปเปิลย้อมใจแป๊บหนึ่ง มามะ เรามาสนุกกันดีกว่า สองต่อสอง รอบเนี้ยของแท้แน่ ปัง ร้อย พนันได้อีกว่าอีกดอกหนึ่งก็น่าจะของแท้
วัดใจเลยเหรอ
อยู่แล้ว ปืนมันอยู่ในกำมือ <laughs> เสียใจด้วยนะครับน้องสาว รอบนี้ไม่ได้กินพี่หรอก โอ้โหเฮ้เฮ้ โอ้โหเฮ้โอ้โหเฮ้ โอ้โหเฮ้ มันอยู่ที่ดวงชะตาเว้ยแฟน โอ้โหเฮ้ มีอะไรสั่งเสียไหม มันก็ได้แค่นั้นแหละ มันได้เพิ่มมาแค่ชีวิตเดียว แต่เขายิงนัดเดียวเธอก็ร่วง โอ้โห ขึ้นเขียงเลย ใจเย็นก่อน ผมไม่พูดไม่จาเลยอะ กะเอาตายอะไรเงี้ย เธอ เธอยังได้ยินเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย ชีพหายละ อย่านะ ได้ อย่าให้ปืนถึงมือแค่นั้นน่ะ อย่าให้ปืนถึงมือ นะ เรามาสนุกกันเถอะ ของมันมีใช้อะนะ เขาว่าแฟนไม่มีในสนามรบ บาย กิ้งเลยอะ
เราไปเลยนะ
<laughs> ทีนี้มันอยู่ไหมมันอยู่ที่เก้าอี้ไหมทีเนี้ย
ไม่เป็นไร
มันอยู่ที่เก้าอี้ไหมล่ะทีเนี้ย
คำว่ารอบคำว่ารอบนี้ของมันก็เหมือนกันนะ มันได้เหมือนกันทุกรอบเลยอะ
ใช่มันอยู่ที่ฝีมือ
แต่รอบแรกอะโคตรโกงเลย อะไรก็ไม่รู้ ออกมา
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่
อะไร จบคลิปก่อนจบคลิปก่อนจบคลิปก่อน
เอาใหม่
บ๊ายบายคุณ
ไม่เอาไม่เอา
บ๊ายบายคนดูก่อน
ไม่เอา
บ๊ายบายคนดู บ๊ายบายคนดู <laughs>
ไปเลยไปไปจบคลิปเองเลยไป
อันนี้คือคนงอนนะครับคนงอน <laughs> สองศูนย์สองศูนย์ครับน้องๆดูไว้นะครับวิธีพ่อบ้านกล้ายิงแฟนตัวเองจำไว้แล้วก็ จดใส่โน้ตใส่สมุดไว้นะครับวิธีการเล่นกับแฟนให้ชนะนะทุกคน เราคือพ่อบ้านผู้ยิ่งใหญ่นะครับแฟนอย่าไปกลัวนะครับยิงได้ยิง ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ถ้าใครไม่กลัวแฟนก็คอมเมนต์ได้นะครับทุกคนเรามาคือสมาชิกชมรมพ่อบ้านผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าแฟนจมเยอะๆก็กระสุนลูกซองนะครับทุกคนแค่นั้นแหละบ๊ายบาย <laughs>